สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับอย่ามาเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยกเจ็ดสิบเจ็ดตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับบอลลีกกลับมาฟาดแข่งกันต่อครับไปเริ่มที่เวลาตีสองครึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนนะครับเวสต์แฮมจะเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธเวสต์แฮมสามสิบห้าแต้มเกมล่าสุดบุกเสมอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมา สองสอง ครับแต่ว่าปัญหาคืนวันนี้เนี่ยวลาดิเมียร์คูฟาวกับซีเบนรามาติดโทษแบนนะครับแถมปาเกต้ากับมิเคลอันโตนิโอก็ยังเจ็บดังนั้นเนี่ยคันวินฟิลิปตัวใหม่อาจจะอาจจะได้ออกสตาร์ทในคืนวันนี้เล่นกับโทมัสซูเชกเลยนะครับแนวรุกก็โมเมดคูดูสเจมส์วอร์ดพลาวจารอดโบเว่นครับเจอกับบอลมัดยี่สิบห้าแต้มล่าสุดลงเล่นใน เอฟ เอ ครับเปิดบ้านถล่มสวอนซีมา ห้าต่อศูนย์ นะครับหลุยส์เซนิเทราอเล็กซ์สกอตรันคริสตี้กองหน้าโดมินิกโซลันกี้ครับนัดแรกเสมอมา หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านบอลมัดคู่นี้ก่อนเกมเขามองเวสต์แฮมเป็นต่อเล็กน้อยนะครับคือจะว่าไปเวสต์แฮมผลงานในลีกช่วงหลังดีมากนะครับห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอสองครับส่วนบอลมัดนี่แพ้ในลีกมาสองเกมติดนะครับดูแล้วยังชอบไปที่เวสต์แฮมครับในบ้านแย่สุดคือเสมอครับลุ้นถึงเบียดชนะมีสูงมากคู่นี้เชียร์เวสต์แฮมนะครับ คู่ต่อมาเวลาตีสองครึ่งเช่นเดียวกันไปบอลลีกของเบลเยียมนะครับแซงทรีดองจะเปิดบ้านเจอกับเกนแซงทรีดองยี่สิบแปดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอราซิ่งเก้งมาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับมีสองตัวญี่ปุ่นคือโจเอลฟูจิตะกับริฮิตะยามาโมโตะนะครับกองหน้าเป็นยาเน่สเต็กเกอร์กองหน้าตัวเก่งเจอกับเกนสามสิบเก้าแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเวสเตอร์โลมาสองต่อสองนะครับก็มีตัวญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับไคซูเกะโยโกตะแล้วก็มีฮูโก้คุยเปอร์นะครับรวมไปถึงกองหน้าตัวเก่งโอมารีเกลโดแมนนัดที่แล้วยิงสองลูกครับนัดแรกเสมอกัน สองสอง ที่บ้านเกนนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายังมองเกนบุกมาเป็นต่อเล็กน้อยครับคือจะว่าไปเกนช่วงหลังก็มีสะดุดนะครับสองนัดหลังสุดได้แต้มเดียวครับส่วนแซงทูดอนก็ไม่ชนะมาในสามเกมติดอย่างไรก็ตามเกมนี้เล่นในบ้านครับมีโอกาสออกเสมอสูงมากนะครับซื้อสองมุมเชียร์แซงทรีดองเจ้าถิ่นไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสามตรงไปดูลาลิก้าสเปนนะครับเกตาเฟ่อันดับสิบจะเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดรองจ่าฝูงเกตาเฟ่ยี่สิบเก้าแต้มล่าสุดเปิดบ้านชนะกรานาดามา สองศูนย์ นะครับตัวหลักๆชุดนี้ก็เนมันยามักซิโมวิชแนวรุกก็เมสันกรีนวูดนัดที่แล้วยิงได้ด้วยนะครับมีคาเลสอาเลน่าไคเมมาต้าบอกข้ามมายอราวเป็นคู่หน้าครับในขณะที่เรอัลมาดริดห้าสิบสี่แต้มเกมล่าสุดบุกชนะลาสปามัสมา หนึ่งศูนย์ นะครับข่าวดีคือจูดเบลลิงแฮมจะพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้ครับก็มาเล่นกับโรดิโก้กับวินิซิอุสจูเนียร์นะครับด้านกลางไหนจะมีทั้งเฟเดริโกบาลเบเดชูอามานี่อยู่ด้วยครับนัดแรกเป็นมาดริดเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมเขามองมาดริดบุกมาเป็นต่อแน่นะครับดูแล้วเนี่ยแม้ว่าเกตาเฟ่จะดูฟอร์มดีมากๆนะครับเอาง่ายๆเพียงแต่ว่า head to head มาเจอกันช่วงหลังเสร็จมาดริดตลอดนะครับแล้วมาดริดเนี่ยตามจิโรนาอยู่หนึ่งแต้มแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดนั่นหมายความว่าเกมนี้มีโอกาสจะบุกชนะเพื่อขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะครับดูแล้วจูดเบลลิงแฮมพ้นแบนกลับมาช่วยทีมด้วยแน่นปึกเลยครับวัดใจเรอัลมาดริดจะบุกมาเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับสรุปสามคู่ครับชอบไปที่เวสต์แฮมแซงทรีดองและเรอัลมาดริดนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยพักยกเจ็ดสิบเจ็ดอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยด้วยครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ